ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ เฮียเกตเองรายการพากินพาเที่ยวสร้างความสุขให้สังคมนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงแล้วนะครับกรุณานะครับช่วย กดรูปหัวใจขึ้นมาให้นิดนึงครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่เฮียมาที่บึงฉวางนะครับเป็นวันที่2ของการจัดประชุมในวันนี้นะครับ และวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับจากผู้ป่วย ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นะที่หาย จากข้าวของบริษัทออเลิฟว่ามีคุณภาพจริงๆนะครับตัวจริงเสียงจริงผู้ป่วยจริงๆ จากการใช้จริงลงมือจริงนะครับกินอย่างเคร่งครัดนะครับในการโภชนาบำบัดทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกาย แข็งแรงขึ้นหายป่วยนะครับเดี๋ยวเชิญคุณแม่ นะครับ ชื่อ
สังวรเชื้อคำ
นะครับคุณแม่สังวรเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณแม่สังวรนิดนึง มืดไม่เอ่ยไม่มืดนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เมืองก็ได้กะ
ไรเจ้า
ผมก็อยากสัมภาษณ์ถึงน้อย เป็นยะ เป็นโรคอะไรอย่างมาก่อนแต่ก่อนเนี่ยนะ
เป็นเบาหวาน
อ๋อเบาหวาน
ความดัน ค่ะความดันไขมัน
เอาเล่าแบบที่แม่ขึ้นเวทีอะกะ
อ๋อ
ว่าเป็นโรคอะไรอย่างมา
แล้วก็แม่เป็นเบาหวานความดันไขมันมะเร็ง
เบาหวานความดัน เป็นมะเร็งด้วย
ค่ะ
มะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านม
เมื่อเนี่ยกะ
หึ
เมื่อเนี่ยกะ
เหมือนอย่าง ได้2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี
ค่ะ
ยะอย่างนี้จะมาพ่อข้าวออเริ่มเนี่ย
ก็มี พอดีมีอาจารย์2 คนนะคะไปแนะนำ เห็นว่าแม่สุขภาพไม่ดีผอมดำ ค่ะผิวก็ไม่ดี ก็มีคนมาทักแม่ว่าแม่เป็นเอดส์นะคะ
อุ้ย น่ากลัวแต่
พอดีแม่เขามาแนะนำแม่นะว่าข้าวออเล็บกับกาแฟออเล็บแม่ก็ไม่เชื่อ ว่าข้าวทำไมแพงจังพอดีแม่ก็ซื้อทานพอดีสุขภาพแม่ก็ดีขึ้น
แม่เข้าโรงพยาบาล
โอ้ย
เมื่อเนี่ยกะ
นาน ได้มาเป็น20 กว่าปีแล้วเป็นเบาหวาน
โรงพยาบาลอย่างอะโรงพยาบาลอย่าง
โรงพยาบาลลำปางนะคะ
โรงพยาบาลลำปาง
ขนาดโรงพยาบาลในเมืองลำปางไม่ยอมส่งแม่มาแม่ทะนะคะแม่อยู่อำเภอแม่ทะ เพราะน้ำตาลสูงไม่ลดเลย
ตอนเข้าโรงพยาบาล
ค่ะมี 339อะค่ะ
ลำบาก
เดี๋ยวนี้ลดเหลือ 75.6อะค่ะ
ครับโอ้โชคดีจังเลยตอนนี้แข็งแรงไปไหนมาไหนได้แล้ว
ได้เมื่อก่อนแม่เดินไม่ไหวหรอก เดินข้างหน้า2 ก้าวข้างหลังก้าวหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะฝากให้คุณแม่นะครับ บอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงว่าเป็นผู้ป่วยจริง แล้วตอนนี้นอกจากเป็นผู้ป่วยเสร็จแล้วเนี่ย เข้ามาทำธุรกิจออเลิฟนะครับ เพราะว่ากินดีใช้ดีหายป่วย ตอนนี้ขึ้นเป็นผู้บริหารแล้ว เรื่องจริงไม่มีโกหก เพราะเฮียไม่ทำเรื่องอะไรโกหกอยู่แล้ว เราโตแล้วอายุมากแล้วนะ เพราะเฮียจัดรายการเฮีย Great พากินพาเที่ยวสร้างความสุขให้สังคมนะครับ คือเราจะสร้างความสุขให้สังคมอย่างเดียวนะครับ เราจะไปกินไปเที่ยวสร้างความสุขแบบนี้ เดี๋ยวให้คุณแม่นะครับ ผู้เป็นผู้ป่วยหลายโรคเบาหวาน
ความดัน
ความดัน
ไขมัน
ไขมัน
มะเร็ง
มะเร็ง โอ้โห อยู่ได้ยังไง <laughs> ป่านนี้ อ้าว เดี๋ยวให้คุณแม่บอกเบอร์ เผื่อมีใครโทรไปหาว่าจริงหรือเปล่านะ คุณแม่บอกเบอร์เลยครับ
063
063
872
872
1579
1579